คือจริงๆอย่าเรียกว่ามั่นใจพรุ่งนี้อาจจะเลิกกันก็ได้ เอาจริงๆ
อ่ะแป๊บนึงแป๊บนึงขอ
เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะปิดก็ได้นะเดี๋ยวรอตามข่าวนะ อ่ะอันนี้เราพูดกันแบบว่าเราไม่ต้องมาแอปกันเลย เขาเรียกว่าเป็น birthday ด้วยนะคะของทาง Shopee นะคะบอกเลยว่าวันนี้จัดใหญ่แล้วก็จัดเต็มเขาเรียกส่งท้ายปีจริงๆนะคะซึ่งจะเริ่มได้ตั้งแต่วันที่ 29 จนถึงวันที่ 12 เลยค่ะก็อยากให้ทุกคนมาช็อปกันเยอะๆนะคะเพราะนี่จะเป็นการลดที่แบบแรงที่สุดส่งท้ายปีเลยแล้วก็เป็นการร่วม birthday ให้กับทาง Shopee ด้วยค่ะ แจกใหญ่แจกเยอะเลยค่ะก็อย่างที่บอก1คือส่งท้ายปีด้วยนะคะ2ก็คือเป็นการ birthday กับ Shopee ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยรอเลยมีเกมด้วยแล้ววันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเซเลบแต่ละคนแน่นมากคอมเมนต์แน่นมากจัดหนักจัดเต็มแน่นอนที่แน่ๆคือได้รับความสนุกวันนี้ที่เราเตรียมมาให้นะคะยังไม่พอยังได้เขาเรียกว่าทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นโค้ดเป็นส่วนลดหรือของแถมใดๆรอดูกันได้เลยค่ะ
เห็นว่านักช็อปอย่างเราก็รอด้วยค่ะ11 11 12 12อะไรอย่างนี้
อ๋อแน่นอนที่สุดค่ะคือตอนนี้วิธีการช็อปของคนไทยเปลี่ยนไปละปกติเนี่ยก็จะช็อปเฉพาะของที่เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นของใหญ่และของแพงแล้วรอลดแต่ตอนนี้ เราจะเริ่มที่จะแบบช็อปของที่เราใช้อยู่ทุกวันเป็นของจำเป็นแล้วรอแบบ12 12 11 11เพื่อจะซื้อตุนซื้อกันเยอะๆเพราะต้องใช้กันยาวๆเพราะนั้นใครที่รอตุนของเนี่ยแพทย์บอกเลยโอกาสนี้เป็นโอกาสที่ดีมากๆค่ะ
ค่ะโอเค
ไหนใครจะเปิดก่อนพูด1 2 3
อ่ะฉันเปิดก่อนละกัน เปิดเมื่อวานที่บอกว่ายอมรับเป็นแฟนแล้วคืออะไรงง
ชัดเจนการแบบเปิดใจเลยค่ะ
เปิดใจเปิดใจเหรอคะ
เปิดใจแล้วนะกลางรายการเลยค่ะ
ก็คือจริงๆแล้วเอาตรงๆถ้าถามจากใจคือไม่ได้อยากเปิดเพราะเอิญเลสเขาเปิดให้ก่อน เราก็ เราเตรียมกันทุกวันค่ะ เราเตรียมกันทุกวันว่าเวลาใครถามให้พูดว่าอะไรโสดลูกหนึ่ง พอนับ5ปุ๊บคุณตำรวจ ตบมือให้หนึ่งนะคะตบมือให้หนึ่งลูกเขาเปิดไปตอนบ่ายเราก็เลยคิดว่าอ่ะ ดูซิว่าจะเป็นยังไงปรากฏโอ้โหคนถามเยอะมากแล้วคนก็ไปจับตาเป็นผู้กองไอซ์ซึ่งเราบอกไม่ใช่นั่นน่ะเพื่อนสนิทเราพอเราบอกว่าไม่ใช่คนก็ถามอีกว่าแล้วคนไหนอะคนไหนอะที่เลสพูดแล้วเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวจะเจอกันตอนกลางคืน
อืม
ก็เราก็คิดว่าเปิดเป็นรูปก็น่าจะจบไม่ต้องตอบคำถามเยอะ
ครับ
พอเปิดปุ๊บ6 ชั่วโมงอ่ะปิดดีกว่า อ่ะปิดดีกว่ามีเรื่องอะไรเอาปิดดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อะไรทำให้เราปิดเลยอะคะ
ก็อาจจะเป็นเพราะหลายๆอย่างที่เรายังไม่เคลียร์กันนะคะเราไม่ได้เข้าใจกันแพทไม่ได้มีเวลามาแบบ ตามรื้อตามเช็คใครอะเนาะซึ่งถ้าเขาแค่ดีกับเราเราคิดว่ามันก็โอเค แต่ทีนี้ถ้ามันยังไม่ชัดเจนเราคิดว่าปิดไปก่อนมันก็ไม่ได้เสียหายอะไร ก็เลยปิดไปก่อนแล้วเดี๋ยวพอเคลียร์กันอีกทีเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
แสดงว่าพี่แพทไม่รู้ก่อนล่วงหน้าใช่ไหมครับว่าเขาแบบ
การออกตัว
ไม่รู้ค่ะ
เคยคบกับคนนี้มาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เอาไม่ใส่ใจอะไรเลยดีกว่า
แล้วพอมันมีข่าวมาเห็นว่าเราก็ถึงขั้นงอนเลยอะไรอย่างเงี้ย
เราคิดว่าเราโปรเทคตัวเองเนาะ มันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องมาเจออะค่ะ
ครับ
เราอยู่ในจุดนี้เราดูแลตัวเองค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นถ้าอะไรที่มันมากระทบกับเรา
ครับ
เราคิดว่าก็ไม่ต้องรับมันดีกว่าดีกว่ามานั่ง เปิดแล้วก็รอเวลามานั่งตอบคำถามแพทก็เลยคิดว่า ปิดไปเลยน่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุด
คือเราไปรู้เองหรือไปใครมาบอก
อ๋อถ้าเราไม่เปิดเราก็ไม่รู้
ครับ
พอเปิดปุ๊บก็เริ่มมีชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองคอยส่งข้อมูลมา เราก็เลยได้รู้พอเรารู้เราก็ให้เขาไปเคลียร์มาก่อน
อืม
ใช่พอเคลียร์แล้วค่อยว่ากัน
แล้วอะไรมันถึงแบบทำให้เรามั่นใจถึงแบบบอกเขาว่าเขาเป็นแฟนเพราะอะไรครับเรารู้เรามั่น
คือจริงๆอย่าเรียกว่ามั่นใจพรุ่งนี้อาจจะเลิกกันก็ได้ เอาจริงๆ
อ่ะแป๊บนึงแป๊บนึงขอสรุปข่าวก่อน
เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะปิดก็ได้นะเดี๋ยวรอตามข่าวนะ
เอางั้นเลยเหรอ
อ่ะ อันนี้เราพูดกันแบบว่าเราไม่ต้องมาแอปกันเลย
อ่าอ่าอ่า
จะใครจะบอกว่าโอ๊ยเร็วหรืออะไรอ๋อเร็วเป็นคนเร็วช่วงชีวิตเราผ่านอะไรมาหมดแล้วในชีวิต
อืม
ไม่ใช่เป็นเด็กอายุ18นะ เราคิดว่าเราเร็วเราก็ไม่เสียเวลากับอะไรเลยแล้วแพทก็รู้สึกว่า เราเคยมาหมดแล้วจะเรื่องเวลาจะนานจะช้า ทุกอย่างถ้ามันไม่ใช่มันก็คือไม่ใช่
อืม
ถ้าเขาแค่ดีกับเราแล้วเรา happy กับสิ่งที่เขาดีกับเราจบ
การออก
แล้วแพทไม่สืบเลยเหรอว่า
ไม่แพททำแต่งานเลี้ยงแต่ลูกแพทจะเอาเวลาที่ไหนไปสืบอย่างวันเนี้ย11
อืม
โมงเพิ่งจะได้พักเมื่อกี้
อืม
อ่า
มันไม่มีเวลาเลยเพราะนั้นคนที่เข้ามาเขาต้องจริงใจกับเราดี
เรา
แล้วการที่พอเราเปิดการที่เราได้รู้ข้อมูล แพทกลับมองว่าการที่เปิดก็ดีเหมือนกันมีคนช่วย เช็ครายละเอียดให้เราไม่งั้นเราก็คงไม่รู้อะไรเลย
เป็นสายสืบให้
เราได้คุยกับแฟนเก่าเขาบ้างไหมคะ
อะไรเงี้ย ไม่มีเหตุจำเป็นจะต้องไปคุยกับแฟนเก่าไม่มีเหตุจำเป็นเลยค่ะ
เออ
อ่ะแล้วเราได้คุยกับแฟนเราไหม
เคลียร์ตัวเองเรียบร้อย
ก็มองว่ามันเป็นระยะเวลาที่เร็วเกินไป
เร็วไป
แพทไม่รู้ว่าสิแต่ขออย่างเดียวคือเขาเคลียร์ก่อนที่จะต้องเจอเรา
แต่ตอนนี้เขาเคลียร์ตอนนี้
เคลียร์แล้วใช่ไหมครับ
คือณช่วงเวลานั้นน่ะเขาบอกว่าเขาเคลียร์แล้ว ส่วนจะเรื่องเวลาสั้นยาวแพทไม่ได้สนใจอะค่ะ แต่อยู่กับเราคือต้องเคลียร์
อ่ะแล้วณนาทีนี้คือตกลงยังไงสถานะ
คือณตอนนี้ ก็เราก็คุยกันนะคะ
เขาเคลียร์แล้วด้วย
ว่าเขาเคลียร์ก่อนอีกแต่แค่เราอะรู้สึกว่าเราไม่รู้เรื่องนี้ เราเลยไม่ชอบใจ แต่ถามว่าก่อนคบเราเขาต้องเคลียร์แล้ว
อืม
เพราะแพทไม่ชอบสถานการณ์แบบนี้เลยเพียงแต่แค่เราไม่รู้พอเรารู้หลังคือเรารู้จากเอาพูดง่ายเรารู้จากคนอื่นเราไม่ชอบ
อืม
เราชอบรู้จากปากคนที่เราคุยอยู่เท่านั้น
อ่ะไม่งั้นพี่ถามแบบชาวบ้านเลยนะวันนี้เขาเคลียร์เรียบร้อยแล้วว่าเรามีความมั่นใจในตัวเขามากแค่ไหน
ก็บอกอยู่ว่าพรุ่งนี้อาจจะเลิกกันก็ได้
อืม
จะเอาอะไรกับแพท ณปภา
เออ
ไม่มีอะไรแน่นอนเขาขอแต่งงานกันแล้วเขายังเลิกกันเลยก่อนมัน
อืม
ถูกป้ามันไม่มีอะไรแน่นอน
อันที่เขาบอก
การออกตัวแรงของเขามีผลไหมคะ
สำหรับแพทอะคะเฉยๆ
อืม
แต่มีผลกับเขาหรือเปล่าแพทไม่แน่ใจ
พี่แพทมันเป็นเพราะแรงเชียร์จากเพื่อนๆเราหรือเปล่าเพราะว่าเขาก็แบบโอเคกับ
เออเพราะถ้าข่าวก้าวกระโดดเร็วมากเลยนะ
น้องนายนภัสอะไรอย่างเงี้ยเออ คุณตำรวจคนนี้
คือจริงๆอะ ที่เพื่อนๆเชียร์อาจจะเป็นเพราะว่า เขาไม่ใช่แค่ดีกับเรา
อ๋อ
เขาดีกันพี่น้องเรา
อืม
พ่อเรา เพื่อนเราทุกคนมันก็คงไม่แปลกที่พอมันมีปัญหาเกิดขึ้นแล้วทุกคน พยายามมาช่วยกัน support เรารวมถึงเพื่อนของฝั่งเขาด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
เขาเริ่มเข้ามาหาเรายัง
อ๋อน้องนับอีกแล้ว again number one
มีเบอร์นับครับ
น้องนับเอาใจแม่ไปเลยลูก number one คือเรื่องราวมันก็คือเหมือนแบบได้มีโอกาสคุยกันเนื่องจากว่าแพทอะ จะทำรายการใน YouTube อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ชื่อรายการคือ On Sale ก็คืออยากเชิญคนโสดอะมาเปิดตลาดในช่องเราอะไรเงี้ย
ไปมาไปมาไปมา
มานะ
ไปมา
เราอยากได้คนหลายอาชีพจริงๆเราอยากให้ทุกคนมาเราก็เลยบอกว่า
ไปแล้วได้ผัวไหมคะ
เฮ้ย ถ้า
อืม
มี เรารับหมด
เอาก็ตรงๆครับพี่แม่บอกให้ตรง
ซึ่งเราก็เลยบอกว่าโอเคงั้นมานะเราก็ถามทุกคนถามเลขาเราถามน้องเอ๋ยถามน้องนับอะไรเงี้ย ว่าถ้าเกิดมีเพื่อนโสดหรืออะไรอ่ะ
เอามา
เอามา
ๆ
แล้วน้องนับก็แนะนำคนนี้มา
เขาแอบปลื้มเรามาก่อนไหมคะ
ใช่ค่ะ
แสดงว่าเขาก็เป็นแขกในรายการเรา
กำลังจะเป็นค่ะ
แต่ตอนนี้คือเป็นแฟนแล้วเราก็ไม่ต้องเป็นแขกแล้ว
ไม่ได้เป็นแล้ว
ไม่ใช่แขกแล้ว
อ้าย
พี่แพทถามหน่อยรู้จักกันมากี่เดือนครับ
อุ้ยแต่เราไม่ได้นับเลยอ่ะ
อ๋อ
ก็คือตั้งแต่วันที่แจ็คไปถ่ายรายการมา
สักพัก นานกว่านั้นก่อนหน้านั้นอีกค่ะ
แล้วเป็นแฟนกันกี่
เกือบปีไหมคะ
ไม่เกือบค่ะ
วันแล้วคะ เป็นแฟนกันกี่วัน
ไม่รู้นะเปิดเปิดปิดปิดไม่นับแล้วล่ะ ใคร
พี่แพทน้องขออนุญาตถามหน่อยมันมีข่าวลือว่าตัวเขาเองอะครับเพิ่งเลิกกับแฟนได้5 วันแล้วก็มาขอเราเป็นแฟนเรื่องนี้จริงไหมครับ
เรานะเป็นคนพูดเอง
อ๋อ
ไม่ใช่ข่าวลือน้องเป็นคนพูดเอง
เออแล้วยังไงครับมันเป็นเรื่องจริงไหม
น้องเป็นคนน้องนับเอาเองน้องก็เลยคิดว่า
อันนี้เราคิดเองเหรอ
ใช่สิทำไมอ่ะเราก็นับของเราแล้วเราก็พูดออกมาเลยใช่
เออ
ไม่สนใจไม่สนใจ
ทีนี้มันกลัวว่าทางโน้นเขาอาจจะยังเคลียร์ไม่เรียบร้อยแล้วเรามาจะมาวุ่นวายกับเรา
อันนี้คือ
มาสิมาเลย มาสิ
เราต้องใจเย็นหน่อย
number one มาสิ
เราต้องใจเย็นหน่อย
รออยู
ไม่เอาใต้ทางด่วนแล้วเนาะ
่ อะไรนะ
อันนี้ อันนี้สมใจเรามะเพราะหลังก่อนหน้านี้เราบอกไอ้ว่าเราอยากได้คนในเครื่องแบบอันนี้เต็มเลย สมใจเรามะ
จริงๆมันก็ไม่เกี่ยว
อ๋อแต่มันพอดีเลยเนอะ
เป็นหยอกเป็นหยอกคือเพื่อนพอเพื่อนเป็นตำรวจเป็นผู้กองเราก็แค่หยอกเพื่อนว่าถ้าจะอย่าลืมเพื่อนนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
ได้จริงๆขอแค่เขาเป็นคนดี แค่นั้นเองคือแพทไม่ได้ต้องการอะไรแล้วแพทชอบเป็นคนตรงๆ
ครับ
คือเราอะตรงมากเพราะฉะนั้นการที่เรา รู้สึกเราตรงเราแฟร์มากๆอะค่ะเราก็อยากได้คนที่ตรงแล้วก็แฟร์กับเราบ้าง
เออแต่เขาก็ตรงมากเลยนะ
ณตอนนี้ไงเขาก็ take action เขาก็แสดงให้เราเห็นแต่ว่า เราก็ยัง อะไรไม่ได้แต่แพทแค่ keep ความรู้สึกดีๆแล้วก็ ถ้าวันนี้มันมีความสุขมันก็โอเคแล้วอะ
เลสซิ่งว่าไงดูเหมือนถูกใจเลสซิ่ง
เรา happy มากงงเหมือนกันอาจจะเป็นเพราะว่า เขาเข้ากับเพื่อนเราเขาเข้ากับลูกเราได้ด้วยมั้งคะมันก็เลยทำให้ทุกอย่าง มันโอเคสำหรับเรา
คือแพทมีโอกาสได้เจอทางฝั่งครอบครัวฝั่งผู้ชายฝั่งผู้ชายบ้าง
ทุกคนแล้วค่ะใช่ใช่
เป็นไงบ้างฮะกับ
ฝากเนื้อฝากตัวแล้ว
ไม่อะคือ เขากลับกลายพอเป็นเรื่องอย่างเงี้ยเขากลับกลายเป็นห่วงเรามากกว่าลูกเขาอีก เหมือนแบบให้ลูกเขาระวังก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไร เพราะเขาบอกว่า สิ่งหนึ่งคือ เขาเป็นห่วงเรากับลูกอ่ะเราก็เลย happy ว่าอย่างน้อยเขาก็เข้าใจ
แพท จริงๆเขาเข้าใจในงานของเราไหมเพราะว่าเราทำงานทั้งวัน
จะบอกว่าแพทกับแพทก็ต้องเข้าใจงานเขาด้วย ไม่ใช่แค่หวังว่าจะให้เขาเราเข้าใจแต่เราคนเดียว
อืม
เราก็ต้องเข้าใจเขาด้วย ในเมื่อถ้าเราต่างคนต่างเข้าใจกันมันก็ไม่มีปัญหาก็ทำงานกันอย่างสบายใจค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้พี่แพทรู้จักกับจังมาก่อนไหมครับหรือว่าเพิ่งมารู้จักกับ
เลส
แพทเล่นละครกับการ์ด
อ๋อ
ตั้งหลายปีแล้ว แล้วการ์ดก็เป็นเพื่อนกับนับอีก มันก็วังวนกันไปหมด
ก็เลยไม่ต้องปรับอะไรกันเยอะ
มีเบอร์นับมา
ใช่วังวนกันไปหมด ทำไมอยากให้นับดิวใครให้
เออ เขาดิวมาดีทุกอย่างเลยเนอะ
เธอนางมีในสต็อกเยอะนะ
ไม่จะดิวชุดนับ
ไอ้
เลสเรียกเขาว่าอะไรอะคะ
แพทพี่ถามหน่อยนะว่า
เลสเขาไม่ว่าอะไรเลยค่ะ
เรียกเขาว่าอะไรเรียก
น้าค่ะเรียกคุณน้า
เรียกนะ
คุณน้า
แพทถามหน่อยนะวันนี้ถ้าเราจะเรียกคนที่จะเข้ามาว่าเป็นแฟนมันจะต้องมีส่วนประกอบยังไงบ้างนะวันเนี้ย
อุ้ยยากจังเลยอะ
keyword เลยนะ
keyword เลยนะ
30 วิ
อุ้ยแต่ละ30 วิเหรอ
เออจบละเออ
ไม่รู้เลยว่าจะคือส่วนประกอบคือคง ต้องเป็นคนดีป่ะ ต้องไม่โกหก
อ้าว
เราต้องเริ่มจากการที่เรา คุยกันก่อนอะไรเงี้ย ส่วนเรื่องของการ support ถ้าได้ด้วยก็ดี แต่ถ้าไม่ได้ก็ อ่ะมาค่อยคุยกัน
แล้ววันนี้เป็นแฟนไหมครับพี่หรือว่าแบบ
เดี๋ยวถามเขาก่อนได้ไหม
เขาเป็นแฟนอยู่แล้ว
เออเดี๋ยวถามเขาก่อน
ถ้ามีคู่แข่งอื่นๆล่ะคะ
เป็นไม่เป็นเหรอ
คู่แข่ง
คู่แข่งคนอื่นเหรอคะ
คนอื่นล่ะคะ
หมายถึงของเราหรือของเขา
ถ้ามีคนอื่นมา มาจีบเราอีก มีหนุ่มๆคนอื่นๆอย่างเงี้ยมาชิงด้วย
ทำยังไงดีอ่ะ
เราสวยเราสวย
ไม่มี แม่เปิดขนาดนี้ใครจะกล้าเข้ามาล่ะคะ
แต่เรื่องอายุไม่มีปัญหาเนอะ
ถ้าเราผ่านตอน10 ปีมาได้8 ปีไม่น่ามีปัญหาละ
แพทกังวลไหมว่าความรักของแพททุกครั้งเนี่ยสังคมจะจับตามองตลอดเลย
ดีแล้วก็แสดงว่าเรายังเป็น ที่พูดถึง
อืม
ไม่ใช่ลืมกันไปดีแล้ว แล้วก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตาอย่างเงี้ย ดีแล้ว
อย่างบางคนบอกว่าแบบว่าอีกวันหนึ่งมีข่าวกับอีกคนแต่วันนี้แบบมาเปิดตัวกับอีกคน
ดีแล้ว จริงๆอะข่าวกับอีกคนน่ะอย่าไปเข้าใจอย่างนั้นเขายังไม่ทันเริ่มด้วย แล้วอย่างที่บอกคือ จิ้นคือมันเป็นการจิ้น ซึ่งจริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่หรืออาจจะใช่ในอนาคตไม่รู้ แต่ณวันนี้ถ้าให้พูดถึงเขาอะคือยังไง เขาอาจจะเป็นอนาคตของแพทก็ได้
อ่าถามเลยแบบ
อ่ะ
เขาก็ขอแบบเหมือนแบบว่าก็ยินดีถ้าเราแบบว่า
น่ะเรารู้เยอะนะเราพูดสิไอออก
เขาก็เหมือนยินดีกับเราด้วยถ้าแบบว่าเราที่จะแบบ
คือหนึ่งอย่างที
ตัดสินใจตรงนี้
่ปอพูดเลยค่ะ ว่าเขาเองเขาก็ยังไม่ได้เริ่ม แล้วเขาจะคาดหวังอะไรจากการที่ตัวเขาไม่ได้เริ่ม แต่การที่เขาเห็นเรามีความสุข มันก็เป็นสิ่งที่ดีแล้ว ถ้าถามแพทวันนี้ ใช่วันนี้ มันอาจ จะยังจึ๊กจักจึ๊กจักหรือไม่ใช่ แต่ก็ไม่แน่ว่าปออาจจะเป็นอนาคตของแพทก็ได้ ถูกไหม
ก็คือปอยังมีสิทธิ์ ในอนาคต
ตราบใดที่ฉันยังมีลมหายใจ
เอา
อืม
โอเค
ค่ะ